เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรม The Memory at On On Phuket นิตยสารสะพานหิน จัดงานมอบรางวัลสุดยอดแรงบันดาลใจเมืองภูเก็ต โดยในงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดของจังหวัดภูเก็ตในสาขาต่างๆ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้นำไปเป็นแรงขับเคลื่อนความฝันของตัวเอง สะพานหินเป็นนิตยสารภาษาไทยรายเดือน นำเสนอความเคลื่อนไหว แนวคิด และมุมมองที่แตกต่างหลากหลาย ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียง เพื่อสะท้อนให้เห็นทั้งปัญหา และแนวทางการพัฒนาที่มีการจัดวางเผยแพร่ในสถานที่ต่างๆทั่วเกาะภูเก็ต ภายในงานนี้มีผู้ถูกเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกในสาขาต่างๆ ทั้งสิ้น ยี่สิบ ท่านด้วยกัน ก่อนที่จะมีการคัดสรรเหลือเพียง เจ็ด ท่าน โดยทั้ง เจ็ด ท่านได้รับการคัดเลือกมาจากคณะกรรมการรับเชิญกิตติมศักดิ์ และผู้ที่อ่านนิตยสารสะพานหิน รวมถึงผู้ที่ติดตามทางแฟนเพจด้วย ซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ ได้แก่คุณบรรทูลทองตัน สอง ด้านศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้แก่นายแพทย์โกศลแตงอุทัย สาม ด้านธุรกิจนวัตกรรม ได้แก่คุณวิรวัฒน์เปี่ยมวิวัติกุล สี่ ด้านคนสานฝัน ได้แก่คุณณรงค์พรหมจิต ห้า ด้านขับเคลื่อนสังคม ได้แก่คุณเทียนชัยติยพงษ์พัฒนา หก ด้านธุรกิจสร้างสรรค์ ได้แก่คุณวีรชัยปราณวีระไพบูลย์ และ เจ็ด ด้านเยาวชนภูเก็ต ได้แก่คุณวิชญานีเปลียกลิ่น สำหรับผู้ที่สนใจนิตยสารสะพานหิน สามารถพบกับนิตยสารฉบับนี้ได้ทุกเดือน ที่ร้านหนังสือทั่วไป ห้องสมุด อาคารสำนักงาน ร้านอาหาร และร้านกาแฟทั่วไปใกล้บ้านท่าน